สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 1 มิถุนายน 2567พี่น้องพบปะกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้มีงานมาไลฟ์สดนะไลฟ์สดใน Facebook แฟนเพจเดินดูงามนะ Facebook แฟนเพจเดินดูงามเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมาชมบรรยากาศสดๆนะครับทางไลฟ์สดใน Facebook แจ้งวันหยุดใหม่แอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ นี่ไง
อ๋อก็ไปตามเนี่ยมันละนะ เออไปซื้อกันนี่นะเขาไม่แล้วเนาะไป
ลงพัวลงพัว
ตัวนั้นคือกันแล้วเลย เอาว่าแม่ โอ้ย โอ้ไม่แล้วนะจะบอกโดนหรอกผมบ่มักโดน
ขายตัวนี้กันละ
ไปเอาสินะ ตัวไหนจะน้ำไปได้
ใหญ่
ตัวแม่ตัวใดฟอ 7,000เป็นบ่17,000อ่ะ17,000มันมีซะผม17,000อ่ะ17,000 17,000เด้อ
เป็นห้อง27บอก 7,000นั่นนะเวียดนามให้17,000ว่า27ครับ หนาแน่นนะครับมุม ว่าไงครับ ตัวนั้น25เอาเวียดนามให้20,000 22,000เวียดนามให้22แล้ว ไปฉีด แต่ฉีดแล้ว ยังมีคนอยากต่อเลย ครับ เวียดนามมาให้22สูง130อยู่นะครับ อ้วนๆนะครับ สูง130ประมาณอ้วนๆนะครับ วันนี้บรรยากาศไฟเนื้อนะครับบรรยากาศซื้อขายกับคึกคักอยู่นะครับ ตัวเลขประมาณการคร่าวๆประมาณน่าจะประมาณ300กว่าตัวแล้วนะครับ ที่จำหน่ายออกนะครับ ทีมเวียดนามซื้อประมาณ300กว่าตัวแล้วนะครับ หลายคอกร่วมกันนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ คอกซิ่วก็20กว่าตัวแล้วนะครับ คอกน้ำก็20กว่าตัวแล้วนะครับ คอกคิวหันเท่าไหร่นะครับ สามคอกสี่คอกร่วมกันนะครับ เหลือของในห่างพะเยากับในห่าง
ใส่ไอ้
น่านบ้านเห็นครับเพราะว่าเห็น ครับ ตัวเลขล่าสุดว่าได้เห็นนะครับ จำนวนซื้อขาย เดี๋ยวมีเรื่องกันมีตัวใดเป็นตัวนะครับ ราคาใส่ประมาณ เป็นว่าสิขาย25,000เต็มที่เลย
7,000
25สิขาย ในห่างมาให้23ครับ สูง100ในห่างมาให้ครับ22ครับ ในห่างให้22กำลังต่อราคากันอยู่นะครับ
เอา6,500
แม่ลูกแม่ลูกลูกแม่อ้วนๆเนี่ย
ไม่มาด้วยใส่ใน
มันได้กันนะ ได้กันแล้ว คอกที่เอ็น ตัวที่30 ตัวที่30แล้วนะครับ TN
ครับคอกข้างไหนดอกครับ ในห่างไปซื้อคุ้ย
14,000เป็นซื้อแล้วนะครับ TN ตัวที่30นะ นะครับ 14,000 นะครับ
ในห้างประกู เนี่ย หนึ่งเบสฮะ บ่ได้
อาหารเวียดนาม
เศร้า เศร้า
นะครับมีหลามมานำนะครับ
ขายบ่ได้ผมต้องขน
ตัวนี้เพิ่นซื้อไป 14,000 นะครับ ราคาซื้อ 14,000 ตัวที่ 30
มันขาด มันขาด ผมขายบ่ได้ เอาหมองเอาเลยเนาะ
เอามื้อนี้เวียดนามหน้าใหม่เข้ามาหลายเด้อมื้อนี้ครับ เวียดนามหน้าใหม่ครับ นะครับ ที่เห็นคร่าวๆประมาณ 30 กว่าคนนะครับ
ก็ยังว่าผมสิขน
มีหน้าใหม่เข้ามาหลายนะครับ มีหน้าใหม่
บ่ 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 ขาดทุนต้องขนกลับเลย มันขึ้นข้อแล้วดิ
โอ้
มันขึ้นข้อแล้ว
บรรยากาศซื้อขายต่อรองกันคึกคักอยู่นะครับ โดยเฉพาะในห้างเวียดนามเข้ามาหลายอีหลีนะมื้อนี้ครับ แต่ว่ากับเวียดนามก็ซื้อถืกคือเก่าแหละพี่น้องครับ ครับ ควายเลี้ยงบ่ค่อยแล่นนะครับ แต่ว่าควายเนื้อเนี่ยก็ได้ขายตลอดครับ ครับ พอได้ค่าน้ำมันกลับบ้านอยู่นะครับ พอได้ค่าน้ำมันกลับบ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวมีเร่งสักครู่นะพี่น้องครับ โอ้ ครับ ตัวเลขคร่าวๆเนี่ยจะประมาณ 300 ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวเลขประมาณการขายออกนะครับ นะครับ เวียดนามซื้อนะครับ หลายๆ คอกร่วมกันนะครับ ต่อเดี๋ยวได้ปะ มันจะให้กันวะ สิได้กันวะนะครับ เวียดนามให้ราคาอะไรกันเนี่ย
เอาโชเฟอร์ครับ เอาปิกอัพจอดที่ท้ายด้านหน้าของนิการไหมครับ เอาจะจอดแช่ทางครับเด้อ ผมสิลงง้อยังมีหลายครับ ครับ คันไหนเนี่ย
ควายใส่นี่เวียดนามก็ต่อหลักสองนะครับ ครับ ราคาหลัก 20,000 ในห้อยฮ้อง 30,000 ในห้อยฮ้องหลักสามเนี่ย ตัวเวียดนามมาต่อหลอดสองนะครับ หลอดสามนะครับ 20,000 หน่อยๆนะครับ ให้ราคาไล่เป็นแต่ 20,000 หน่อยๆ
ครับ เอาทางด้านหน้ากองการครับ คันนี้เรียบร้อยแล้ว เอาขึ้นออกเลย เอาหามจอดเสียเลยครับ เอามาเลยแล้ว เอาหัวขึ้น บอกว่าเจ้าเอาได้ลงอยู่ เอาขึ้นออกครับ ขึ้นออก เอารถตู้ขึ้นเลยครับ รถเบาขึ้นเลย
นี่เป็นลุง
ครับ
เอาสำหรับเจ้าของรถ 4781 ร้อยเอ็ด
เดี๋ยวกูย่างไป กูไปเฮ็ดเทื่อเดียวค่อย
เจ้าของรถทะเบียน 4781 ร้อยเอ็ด
บรรยากาศก็สิ
ถ้าโชเฟอร์ได้ยิน
พอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินสิขอตัวลงก่อนนะครับ ครับ แอดมินสิขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ แดดเริ่มฮ้อนแน่แล้วครับ มื้อนี้ก็ราคาควายก็ยังอ่อนๆ อยู่นะครับ ราคาควายอ่อนอยู่นะครับ เวียดนามซื้อหลักหมื่นครับ สองนะครับ สองอ่อนๆ นะครับ ครับ
เอา 7,500
ห้อยตีมาที่หมุน ดูนี่มี
ควายใหญ่ก็บ่ค่อยได้ขายปานใดดอกพี่น้องครับ เวียดนามซื้อประมาณหมื่น